สวัสดีค่ะ สวัสดี FC วันนี้ก็ มารดน้ำต้นไม้ดอกไม้บ้านป้าอ้วนนะคะ เอาน้ำใส่ตุ่มไว้เต็มตุ่มแล้วล่ะ ออกดอกใหม่อีกแล้วนะคะ FC นั่นไงดอกสีขาวๆนะ คิดว่ามันไม่ออกดอกแล้ว ออกดอกอีกแล้วนะคะ นู่นนะ1 2 3นี่ก็เริ่มออกนะคะ เอ้า อันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ยใครมาทำหักเนาะ โอ้ไม่น่าละถึงเหี่ยวเลย อ๋อ เดี๋ยวปลูกใหม่ก่อนนะ ซ้ำใหม่ ไม่รู้ กำลังออกดอกใหม่ ส่วนอันนี้ก็ยังมีดอกเรื่อยๆนะคะ กล้วยไม้ดินนี้ก็ยังมีดอกเรื่อยๆ โอ้ได้ยินเสียงน้ำก็คงจะเย็นเนาะ FC เนาะ ได้ยินเสียงน้ำก็คงจะเย็นดูอันนี้ก็สวยๆนั่น ว้าวอันนี้ก็ยิ่งสวยนั่น เรียกว่าอะไรนะป้วยเซียนนะคะป้วยเซียนก็สวยๆ อันนี้ก็สวยมากเลย น้ำไม่แดงจนเกินไปนะ รดน้ำแบบให้มันมีชีวิตชีวานะ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยเนี่ย ต้นบอนด่าง ห่อเงินห่อทอง มันออกดอกแต่มันหันหน้าไปฝั่งทางโน้น อันนี้แม่ดาเอามาแปะแปะใส่ดูสิ ติดแล้วงามแล้วนี่ เอาไปใส่กระถางก็ได้ ขยายพันธุ์ได้ไวมากเลยนะ ที่มันหย่อนหย่อนลงมานะ นี่ ที่มันเป็นพวงพวงหย่อนลงมานะเอาไปแปะแปะไว้เลยนะคะ มันก็ติด ล้างบันไดก่อน ว้าว ต้นนี้ออกดอกเต็มต้นเลย โป๊ยเซียน ออกดอกเต็มต้น สวยมาก เอาขึ้นตั้งบนอันนี้แล้วนะคะ ดอกมะลิมันทำไมมันดอกเล็กจัง อันนี้ก็สวยๆนะนี่ ไล่น้ำไป สวยมากเลยนะ พริกสุกอีกแล้ว มันติดอะไร มะเขือออกลูกแล้วนะนี่ หลังจากมันเป็นเพลี้ยเนาะ เพลี้ยหนีไปมันก็เริ่มออกลูกแล้ว เดี๋ยวมันก็โต ผักแพรวก็งาม พริกก็งามนะนี่ โอ้ พริกก็เริ่มฟื้นตัวใหม่แล้ว หลังจากเพลี้ยลง ฉีดไล่เพลี้ยกัน ไม่ได้เอาน้ำส้มควันไฟนะ ขนาดต้นขนุนก็ยังงามแล้ว แต่ก่อนโอ้ยเหลืองเหลือง เพลี้ยแป้งลง ว้าว มีมะเขือเทศด้วย นี่ไงมะเขือเทศหนึ่งต้น พริกที่แม่ดาเอาปลูกลงดินติดแล้วนะนี่ แต่ปลูกในกระถางไม่รอด เอาลงดินรอดเนาะ แต่พริกอันนี้ก็สุกอีกแล้ว โอ้ย นี่เริ่มฟื้นตัวแล้วนี่ หลังจากเพลี้ยลงจนเหลืองหมด ว้าว อันนั้นน่ะ หมดแรง เตยหอม นี่นะคะ อุ้ย เป็นดอกแล้วเด้อนี่ พริกขี้หนู บาด หมดเรี่ยวหมดแรง ไม่ได้รดน้ำ2 วัน ตั้งแต่วันไปใช้สิทธิ์เนาะ ไปใช้สิทธิ์กกอกกลับมาก็มืด ตอนเช้าก็ไปแต่เช้า เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มารด ขนุน อีกหน่อยก็คงออกลูก ว้าว อันนี้งามจังเลย งามงาม ส่วนหอมก็ไม่ได้กินเนาะ มันก็จะลงหัวนะ สะระแหน่นี่ใส่อะไรนะ ใส่ก้อยกุ้ง ผักงามแล้ว ถ้าเจ้าของบ้านเห็นก็คงจะดีใจเนาะ ถ้าป้าอ้วนเห็นก็คงจะดีใจนะ ผักงามหมดเลยนี่อุ้ยหอมมากเลย แม่อ้วนท่านชอบกินผักเนาะ งามงาม โหระพาก็ต้องตัดมันมีดอก แมงลักก็มีดอก เดี๋ยวพอเม็ดมันหล่นลงไปมันก็งอกขึ้นมาใหม่เยอะกว่าเดิม แต่ที่แน่ๆคืออันนี้งาม สวยมากๆเลยอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะกะเพราใหญ่ กะเพรายักษ์ โหระพา โหระพานี่ก็อยู่ได้หลายปีนะ แล้วตัดมันก็ขึ้นใหม่ นี่ก็ต้องรื้อละ เพราะว่ามันแก่แล้ว แก่แล้วก็ต้องรื้อ มะนาวก็ติดลูกนะนี่ไม่หล่นนะ เริ่มเขียวๆแล้วลูกของมัน เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่อีกว้าว ต้นมะกรูดก็แตกยอดใหม่แล้ว ลูกหม่อนลูกหม่อน ชมคลิปยาวๆไปนะคะ FC โอ้ต้นทองนี่ออกดอก สวยงามมากเลยนะต้นทอง ส่วนต้นเงินก็กำลังเริ่มออกดอกใหม่ ดึงหญ้าออกก่อน หญ้าก็เริ่มจะเขียวเนาะ กุหลาบแดง นี่แดงเขาเรียกว่าแดงอะไรเนาะ แดงเลือดนกหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็ หมดแล้วนะคะ FC รุ่นนี้ ขาวหมดแล้วนะ ขาวนี่คือแก่แล้วนะ FC ถ้ามันดอกบานแล้วเนาะมันแก่แล้วมันก็จะกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์นะคะ กลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์เลยนะเดี๋ยวตัดใหม่เนาะ ตัดแต่งใหม่แล้วมันก็จะออกดอกนะคะ ไม่ได้เอากรรไกรอยู่ในตะกร้า เดี๋ยวให้มันงามไปอีกนิดนึงก่อน มันยังโชว์ความงามได้อยู่ ส้มจี๊ดนะคะเอาไว้โชว์ความงามเนาะ กินแล้วเปรี้ยวยิ่งกว่ามะนาว <laughs> สุกเต็มต้นละ เขาต้องปลูกในกระถางนะมันจะได้สวยเนาะ ปลูกในกระถางมันสวย แต่มันก็ต้นใหญ่นะเห็นเขาปลูกอยู่ส้มจี๊ดเนี่ย เดี๋ยวมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ดอกอะไรเนาะอันนี้เนาะ มันคือดอกอะไร คลิปนี้ก็ส่งคลิปยาวๆไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ แม่ดาก็อยากให้ FC ดูต้นไม้เนาะก็เลยไม่ได้หันมาหาหน้าแม่ดานะคะ เสร็จแล้วฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้เสร็จแล้วก็จะไปรดฝั่งทางนู้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ